บอกแล้วว่าหิวนะครับหลังจากไปเที่ยวชมวัดกลับมาก็รีบอาบน้ำอาบท่านะครับ โอ้ยสบายมากเลยเพราะร้อนเหลือเกินก็จะรับประทานอาหารแล้วนะครับเรามาได้ทานอาหารก็คือร้าน at 13 at 13 Y and Die นะครับ at 13 Y and Die นะครับเป็นร้าน พิซซ่าโอ้โหพิซซ่าอร่อยมาก ภาชนะเนี่ยนะครับ เปียกได้แล้วก็ย่อยสลายได้นะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้สินี่ อันนี้เป็น signature ของร้านนะครับ at 13 Y and Die ร้าน at 13 Y and Die signature ของเขาก็คือ Truffle Cream Soup นะครับ Truffle เนี่ยเป็นเห็ด นะครับเห็ดที่แพงมากเลยนะครับเห็ดชนิดนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเห็ดทรัฟเฟิลเดี๋ยวต้องเทใส่ถ้วยเป็นเห็ดที่แพง แพงมากเพราะว่าเป็นเห็ดที่เจริญเติบโตงอกอยู่ใต้ดิน เราก็จะเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็น ซุปหัวหอมเป็นครีมซุปนะครับอันเนี้ยใช้หอมใหญ่ซุปหัวหอมจะทำไม่ยากนะครับแต่ทำให้อร่อยเนี่ยยากอย่างวันนี้เนี่ยหอมมาก หอมทั้งกลิ่นเนยกลิ่นครีมอันนี้น่าจะใส่ครีมด้วยนะครับในตัวซุปเนี่ยใส่ครีมด้วย เป็นซุปที่ค่อนข้างใช้คำว่า rich rich แปลว่าร่ำรวยแต่ว่าคำว่า rich เมื่อมาใช้กับอาหารเนี่ย จะหมายถึงว่าเป็นอาหารที่ rich ก็คืออาหารที่มันแบบรสเต็มที่ใส่กันเข้าไปมัน rich มากเลยนะครับ ซุปนี่ก็อร่อยเวลาตักซุปเราไม่ได้ตักพรวดลงไปอย่างนี้ หรือตักเข้ามาแบบนี้หาตัวแต่เราต้องตักออกไปนอกตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ตักมาเนี่ยตักเอาช้อนลงดันออกไปนอกตัวนะครับแล้วก็ตักมาประมาณเศษ2/3ของช้อน ไม่ใช่ตักมาจนพูนช้อนเวลาจะยกขึ้นรับประทานอาหารไม่ก้มลงไปกินแบบนี้กริยาก้มลงไปกินกับช้อนเนี่ยนะครับ เป็นกริยาของสัตว์แมวสุนัขอะไรต่างๆต้องเวลากินต้องก้มลงไปเพราะฉะนั้นมนุษย์มีมือนะครับเมื่อตักด้วยด้านข้างของช้อนแล้วเนี่ยนะครับ ก็2/3ยกช้อนขึ้นนะครับมาหาปาก ไม่ใช่เอาปากลงไปหาอาหารเอาปากลงไปหาอาหารเป็นกริยาของสัตว์แต่นี่กริยาของคนก็คือยกอาหารมาใส่ปากเราก็ค่อยๆ กินด้วยริมฝีปากไม่ใช่ ยัดเข้าไปทั้งปากเดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่าเราปากกว้างแค่ไหนหมดเราต้องใช้ริมฝีปากเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็คอยเช็ดนะครับอันนี้ ต้องบอกว่าซุปนี่อร่อยนะสอบผ่านไปอันดับที่1เลยนะครับ ช้อนกินเสร็จแล้ว เอาให้สะเด็ดน้ำวางข้าง อันนี้นี่คือหัวใจของเขานี่คือ truffle soup นี่คือ truffle soup cream of truffle soup นะครับซุปครีมของเขาเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ เนยนะครับผัดกับแป้งนะครับแล้วก็ใส่ครีมใส่นมนะครับลงไปนะครับจะมีลักษณะเป็นซุปข้นอย่างนี้เราจะเรียกซุปข้นนะครับเราได้กลิ่นเนี่ย เราต้องดมอโรมา ความแพงของซุปถ้วยนี้อยู่ที่กลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิล เพราะฉะนั้นนะครับนี่เราก็ค่อยๆตักออกนะครับมาสักแค่นี้ไม่ต้องเต็มช้อนแล้วก็ตะแคงริมช้อนเข้าปาก อย่าเพิ่งกลืนเอื้อกนะของมันแพงนะครับก็ใส่ปากเข้าไปก็ ให้ลิ้นกับกระพุ้งแก้มเนี่ยมันได้สัมผัสรสให้ทั่วก่อนแล้วค่อยกลืน เอาลิ้นดันไปทั่วปากนะฮะให้กลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ย มันขจรกระจายไป ยังไม่เคยกินซุปเห็ดทรัฟเฟิลที่ไหนอร่อยเท่ากับ at 13 Wine and Dine โทรเข้าไปหรือพิมพ์เข้าไปใน Facebook เจอแน่ at 13 Wine and Dine จริงๆขนมปังต้องทานกับซุปนะฮะแต่ว่า เอามาแยกทานจะได้รสทีละอย่างไม่งั้นพอทานกับซุปแล้วเราจะไม่ได้รสชาติกลิ่นมันจะกลมกลืนกันหมด ขนมปังเจ้านี้แล่บางมาก ดูนะ ดูความบางของขนมปัง ขนมปังบางมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความหนาของชั้นชีสที่อยู่ด้านบนของขนมปังเนี่ย มันทำให้ เรากัดลงไปแล้วเนี่ยเราเจอชีสมากกว่าเจอเนื้อขนมปังด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย บอกแล้วว่าชีสมันยังไงก็แพงกว่าชีสคือเนยแข็งเนี่ยนะครับ ยังไงก็แพงกว่า ขนมปังเพราะฉะนั้นหน้าชีสที่หนาเนี่ยก็ต้องแปลว่า มันเป็นขนมปังหน้าชีสที่มีคุณภาพสูงมาก วันนี้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำ ทำจากหมึก ของปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกเนี่ยอยู่ในทะเล ว่ายถอยหลัง เวลาที่มีศัตรูมาเนี่ย มันไม่มีอาวุธอื่นเลยในร่างกายมีแต่หมึกดำๆ มันพ่นหมึกดำปู้เข้าไป น้ำตรงนั้นดำปีเลยแล้วมันก็ดีดตัวสปริงตัวหนีตึ๊ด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 ไป กว่าที่ปลาอื่นศัตรูอื่นตัวใหญ่กว่าจะเห็น มัน ตรงนั้นจะหายจาง ปลาหมึกหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาหมึกเนี่ยคนอิตาเลียนเนี่ยเอาหมึกดำเนี่ยมาผสมในแป้งที่จะทำเป็นเส้นสปาเกตตี้ขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะเรียกกันว่าสปาเกตตี้เส้นดำ ซึ่งเป็นสีดำที่มาจากปลาหมึก และอันเนี้ยเป็นสปาเกตตี้เส้นดำที่ร้าน at 13 Wine and Dine ทำเองสปาเกตตี้เนี่ยนะครับเวลากินสลับกันแล้วทานข้าวเราใช้ช้อนเราส้อมอยู่มือซ้ายช้อนอยู่มือขวาตักข้าวเข้าปาก เวลาทานสปาเกตตี้สลับกัน ส้อมมาอยู่มือขวา ช้อนไปอยู่มือซ้าย เวลาจะรับประทานสปาเกตตี้เอาส้อมที่อยู่ในมือขวาเนี่ยนะแทงลงไปในเส้นไม่ใช่แทงลงไปจนลึกหมดแทงแล้วหมุนฮะ ถ้าเผื่อแทงลงไปในจนสุดส้อมแล้วหมุนเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่มากปากเราไม่พอขนาดนั้นนะฮะปากเราจะเล็กกว่านั้น เพราะฉะนั้นแทงตื้นๆอย่าแทงลึกๆนะฮะอันนี้แทงพอตื้นๆนี่คะเนดูแล้วหมุนอย่างนี้เราเอาปลายส้อมนะครับทิ่มลงไปบนช้อน ช้อนทำหน้าที่ช่วยอะไรช่วยรองรับส้อมแล้วเราหมุนบนช้อนฮะหมุนอย่างนี้หมุนไปนะครับหมุนไปหมุนสปาเกตตี้นี่หมุนไป หมุนไปเราจะได้นะครับนี่สปาเกตตี้ที่พันอยู่บนส้อมแบบนี้เลยนะครับนี่หมุนอีกทีหนึ่งหมุนนะครับจะได้สปาเกตตี้ที่พันอยู่บนส้อมแล้วค่อยส่งเข้าปากช้อนไม่เข้านะครับช้อนวางลงเหลือแต่มือขวาจับส้อมแล้วค่อยเข้าปาก จะไม่มีการเอาช้อนช่วยถ้าเผื่อเราจะทานเนื้อสัตว์ตามใช้ส้อมจิ้ม การรับประทานสปาเกตตี้เนี่ย จานนี้ ต้องเป็นจานที่มีกลิ่นคาวทะเล นะครับถ้าไม่มีกลิ่นคาวทะเลเนี่ย แปลว่า ไม่ใช่ของแท้แปลว่าเส้นซื้อสำเร็จรูป แล้วก็ของทะเลก็ไม่ได้สดนะครับอันนี้สดจริงๆทุกอย่างนะครับเราก็ กินหอย แล้วก็ทานปลาหมึก ส้อมเนี่ยเป็นตัวถ้วย ทานด้วยมือขวาหมด นะฮะ ทานเสร็จก็รวบ แบบนี้ ของหวานวันนี้นะครับนี่เลยครับ เสิร์ฟมาในตลับถ้วยรูปหัวใจนะครับนี่คือปันนาคอตต้านะครับปันนาคอตต้าเนี่ยนะครับ เป็นขนมของประเทศอิตาเลียน เราหาชื่อปันนาคอตต้าเนี่ยเก่าที่สุดเนี่ยได้เมื่อประมาณพ.ศ. 2503 ก่อนหน้า 2503 ในประเทศอิตาเลียนไม่มีชื่อขนมปันนาคอตต้า ไอ้เจ้า ขนมปันนาคอตต้าคืออะไร ส่วนประกอบหลักๆคือครีม นมนะครับครีมนมแล้วก็พวกรสชาติต่างๆไม่ว่าจะใส่เหล้านะครับเหล้ารำ จะใส่ พวกวานิลาหรือจะที่ร้านนี้ใส่สตรอเบอรี่นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเจลาตินเจลาตินคืออะไรเจลาตินก็คือเยลลี่นะครับเจลาตินเนี่ยมันมีเป็นเส้นเส้นใสๆขุ่นๆนะฮะ เอาเจลาตินเนี่ยนะครับ แช่น้ำเย็นให้มันอ่อนตัวนะครับเราเอานมเอาครีมเนี่ยนะครับคนใส่หม้อเอาไว้นะครับเอาเครื่องจะใส่เหล้าก็เทเหล้าลงไปจะใส่สตรอเบอรี่ก็ใส่สตรอเบอรี่จะใส่วานิลาก็ใส่วานิลาจะใส่กาแฟก็ใส่กาแฟจะใส่โกโก้ก็ใส่โกโก้ อยากใส่แล้วก็ใส่ลงไปแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีครีมกับนมเป็นหลัก ประเทศไทยของเราก็รู้จักกับปันนาคอตต้าเนี่ย ประมาณเนี่ย 20-30 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านนี้ก็จะมีปันนาคอตต้าที่ไม่ได้กินวันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ากำลังระมัดระวังน้ำหนัก กำลังยุบตัวลงเนี่ยในช่วงที่ ไม่ได้ออกไป ออกกองในช่วงที่เก็บตัวในช่วงโควิดเนี่ยนะครับ ก็กินข้าววันละ2 มื้อก็ทำให้น้ำหนักยุบพุงยุบลงพอสมควร นะฮะ อยากรับประทานอาหารพิซซ่าอร่อยล้ำลึกถึงประเทศอิตาลีแท้ๆเที่ยวทิพย์ในอิตาลีแต่ไม่ต้องกินอาหารทิพย์เพราะอาหารเหมือนกับอิตาลีและอร่อยกว่าและถูกกว่าไปกินที่อิตาลีก็ไปที่ at 13 Wine and Dine นะครับไม่ใช่กินไวน์แล้วก็ตายไปเลยนะครับ Wine and Dine ก็แปล dine มาจากคำว่า dining แปลว่ารับประทานอาหารนะครับส่วนมากก็จะเน้นอาหารค่ำนะครับแต่ที่นี่ขายได้ทั้งวันนะครับกลางวันก็มีดินเนอร์ก็มีนะครับก็วันนี้นะครับเที่ยววัดยานนาวาอย่างทะลุปุโปร่งนะครับรู้เรื่องราวประวัติของการจิ้มกล้องนะครับการระบบการค้าแบบบรรณาการระบบการค้าระหว่างพระมหากษัตริย์กับพระมหากษัตริย์ซึ่งสร้างความร่ำรวยให้กับสยามประเทศมาโดยตลอดนะครับ เราได้รับรู้ได้รับชมความงามของพระอุโบสถหน้าบงหน้าบานลายแกะสลักอะไรก็ว่ากันไป และจบลงด้วยอาหาร at 13 Wine and Dine ก็คิดว่าครบเครื่องสำหรับรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับพบกับรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีเรื่องสนุกสนานนะครับสลับกันไปเรื่อยๆเลยแต่ความสนุกไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะครับท่านผู้ชมครับช่วยกันกดไลค์นะครับกับเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองเถอะยกมือไหว้เลยช่วยกดไลค์ด้วยนะครับเข้าไปที่เพจรายการเปิดตำนานกับเผ่าทอง ไม่ได้มีแฟนเพจไม่ได้ตั้งเพจนะครับแฟนเพจของอาจารย์เผ่าทองไม่มีอะไรเลยไม่มีเพจเลยมีเพจรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองเพจเดียวเท่านั้นนะครับบางคนไปตั้งชื่อว่าเพจของเผาทอง ก็ปล่อยเข้าไปนะฮะก็ เผาทองมีทองแล้วเอาไปเผามันจะไปเจริญได้ยังไงของผมนี่เผ่าทองตระกูลแห่งทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องหลงไหลที่ไหนสำหรับวันนี้ก็กราบลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ และมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆครับเฉลยคำตอบนะครับท่านผู้ชมครับถามมาตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้รับประทานอาหารจากร้านอาหารชื่ออะไรอ๋อขอเฉลยเลยวันนี้ทานอาหารอิตาเลียนจากร้านที่ชื่อว่า at 13 Wine and Dine at 13 Wine and Dine นี่คือคำตอบสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นแฟนเพจของเพจเปิดตำนานกับเผ่าทองมีเพจเดียวไม่มีเพจแฟนคลับไม่มีเพจ อะไรเลยทั้งหลายมีอันเดียวอันนี้อันเดียวทำกิจกรรมทุกอย่างผ่านเพจรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองที่เดียวเท่านั้นครับจากพระอิศวร แล้วก็เหาะมาโอ้ยตะเลงเตงเตงตะเลงเตงเหาะ โอ้ยตายล้มไปล้มมา เมขลาโยนแก้วแววไว นี่นะครับ